สวัสดีครับ งานไม้ชาแนล มื้อนี้สิมาประกอบบาน หน้าต่างขนาด สี่สิบเมตร คูณ อ่าขออภัยครับสี่สิบคูณ หนึ่งร้อยสี่สิบครับ เป็นบานไม้เนื้อแข็งไม้เต็งครับ นะครับนี่ก็เป็นการถอดคิ้ว นี่ก็บ่ได้ถอดครับ ถอดถอดคิ้วเป็นเดือยมัน อันนี้ตรงหัวบนรางครับผมที่คิ้วที่รองพระเดือยอย่างดี นะครับ อันนี้ขอบคางนะครับสองตัว เจาะรูหัวท้าย นี่ก็ถอดคิ้วเอ็นกลางตัวยาวนะครับถอดขางหนึ่ง เพื่อไว้ใส่กระจกนะครับ <coughs> แล้วก็ได้ลักษณะนี้เราก็มาทำการประกอบนะครับเอาหัว บนรางตอกใส่ครับผม เพื่อที่ได้ เอาลูกฟักสวมเขานะครับลูกฟักนี่ก็มีสามลูก นะครับเป็นลูกฟักสามลูกอยู่แถวเดียวกัน แล้วก็มี กระจกสองช่องนะครับคนละฝั่ง เป็นไม้เนื้อแข็งหรือว่าไม้เต็งนะครับ ก็เจาะรูยากพอสมควรบานอันนี้นะครับ แล้วก็ เฮ็ดยากคือกันครับผมเพราะว่าเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ แล้วก็ใส่เอ็นกลางตัวยาวเข้าไปครับเอา ลายถอดคิ้วขึ้นมาทาง ร่องกระจก ครับที่ใส่กระจก แล้วตัวถอดคิ้วสั้นๆเอาใส่ไว้ตรงกลางครับ แล้วเอาขอบข้างใส่เข้าไป ครับ ก็สิได้ เป็นบาน สี่สิบ คูณ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับเป็นบาน ลูกฟักสามลูกครับคล้ายๆบานเฟียมนะครับหน้าต่างน้อย เพื่อสำหรับ ใส่บานนอกดาวก็ได้นะครับใส่บานอยู่อาศัยก็ได้ครับ ครับหน้าตาก็สิเป็นลักษณะนี้ประกอบแล้ว นะครับ ลักษณะนี้ก็สวยงาม นะครับ ตรงนี้ที่เขาลอกคิ้วถอดคิ้วไว้นะครับก็ถอดกับเอ็นกลางตัวนี้ก็ถอดก็สิถอดยกขึ้นทั้งสี่เวลาใส่ แล้วก็ถอดเส้นนี้ขึ้นเพื่อ ทำการใส่กระจกนะครับ ลักษณะนี้แล้วเขาก็เอาเขามาคาบแม่แรงสามตัว แล้วก็อัดสลักครับ อัดสลัก ทั้งหมดมีอยู่แปดดอกนะครับสลัก หัวท้าย ครับลูกข้างละสองดอกมีสี่ด้าน สี่ด้านกับแปดดอก ก่อนที่อัดสลักเขาก็เคาะให้เรียบร้อยก่อนนะครับ อัดแม่แรงเข้าไปแล้วก็ตอกให้ ได้ที่ให้เรียบร้อยแล้วก็ เคาะเอ็นกลาง เพื่อให้มันเข้าตรงตามเส้นนะครับแล้วก็ เจาะรูสลักนะครับ ขนาด สองจุดห้า มิลนะครับหรือยี่สิบห้ามิล อ่า สองหุ่นนะครับบ่แม่นโทษขออภัยนะครับ สองหุ่นครึ่งนะครับ สองหุ่นครึ่งเดือยนะครับ มีทั้งหมดแปดตัวนำกัน เดือยนะครับ ข้างละสองตัวนะครับข้างละสองตัวทั้งหมดรวมทั้งหมดแล้วก็แปดตัว นะครับ ขนาดเดือยสองหุ่นครึ่งนะครับ เราก็ทำการตอกสลักให้เรียบร้อย เมื่อตอกสลักเรียบร้อยแล้วเราก็ไปทำการ เก็บไป ใส่แม็กนะครับยิง ตามเดือย ตัวกลาง เพื่อบ่ให้มันเลื่อนนะครับเพราะว่าตัวกลางนี่เราบ่ได้เจาะรูนะครับ บ่ได้เจาะรูเราเป็นล็อกกับร่องไว้เลยครับ เพราะว่ามันบ่หลุดออกด้านข้างเพราะว่ามันติดร่องแต่ว่ามันสิหลุด ซ้ายหลุดขวาได้เราก็ต้องใส่แม็กยิงไว้ครับ ใส่แม็กเบอร์ยี่สิบหรือยี่สิบห้านะครับยิงได้นะครับ เมื่อสำเร็จแล้วเราก็ไปโปะกาวครับ โปะกาวรอไว้ให้มันแห้งเราก็สิได้ขัดครับผม เพื่อ อ่าถ้าแห้งแล้วเราก็สิได้ขัดต่อไปครับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับ สวัสดีครับ